เอานะผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Mister หนึ่งเกมเมอร์นะครับผมนะวันนี้ผมก็ จะมา รีวิวเซิร์ฟรวมมินิเกมนะครับผมนะ รองรับเฉพาะเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหก นะครับผมนะ วิธีการ register นะครับผมมาก็ register ตามด้วยรหัสของเรานะปั๊บปั๊บปั๊บกดถัดไปนะครับสมมติกดถัดไปแล้วนะมันก็จะขึ้นสีฟ้าๆนะครับแล้วก็ใส่รหัสตัวนี้ของเรานะโอเค นะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวกู login แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ปั๊บปั๊บ อ่า ก็ได้แล้วนะครับผมมาอันนี้ก็จะเป็น SkyWar ครับรวมมินิเกมเรานี้ ที เอ็น ที War นะครับโอ้โห รวมมินิเกมครับ อันนี้ล่ะ YouTube Top หนึ่ง Top อ๋อคนติดตามยอดคนติดตามเยอะอ่า นะครับผมมา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ เชี่ย นี่ก็จะเป็นโซน Lucky นะครับ Lucky Island นะครับผมมาเล่นยังไงวะ เข้าไปดูปั๊บ โอ้โหเอาง่ายๆก็ LuckyBlock ใช่ปะ อ่าเป็นเซิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อาจจะใช่เซิร์ฟ LuckyBlock นะครับผมนะ ก็เหลืออาวิทแล้วนะครับผม จังหวะนี้นะครับ เปิดกล่องเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเซิร์ฟ LuckyBlock จริงๆนะครับผมมา โอเคโอเค นี่ครับโอ้โหเป็นเซิร์ฟ LuckyBlock นะครับผมอ่า โอเคครับ โอ้โหรวมมินิเกม LuckyBlock ด้วยโอ้โห นะ โอ้โห จี จี เลยจังหวะนี้ เชี่ยกูไม่มีบล็อกต่อนะ เซิร์ชนี่ของกินนั่นนี่ของกินครับขุดได้เปล่า ว้า โหดมากครับจังหวะนี้ครับไม่มีบล็อกต่อผมว่าขุดไม้ก็ได้ผมว่าอ่า แต่ผมจะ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  จะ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 ขุดนะครับผมอ่ะโอเค คลิปยาวก็ช่างแม่มันนะครับผมโอ้โหช่างแม่เลยโอ้โห คำหยาบนี่เพียบนะครับช่องมิสเตอร์หนึ่งนะครับโอ้โห นะครับผมมาก็ ผมก็จะทิ้ง IP ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเซิร์ฟนี้ผมก็เคยรีวิวแล้วนะเซิร์ฟ .org เนี่ยปั๊บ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  ต่อไปเลยครับ น่าจะถึงนะ นี่ครับ วันนี้เราจะมาต่อแบบ fast bridge นะครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหต่อยากครับไม่ใช่ในคอมครับ ปึ๊บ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 ไม่เชื่อไม่ถึง นะครับผมมา ก็ขุดอีกแค่บล็อกหนึ่งแล้วกันนะครับผมมา แปดบล็อกก็อาจจะพออยู่ ปั๊บ ปั๊บ อือหือ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวจะโชว์ตายให้ดูด้วยนะครับผม มา ปึ๊บ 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 ไม่ถึง ไม่ถึงให้รู้ไปนะครับผมปั๊บ อ่า ยึดกลางเลยครับ จังหวะนี้ครับผม ปึ๊บ อือหือ ของไม่คิดจะให้กูได้เลยเหรอ โอ้โหโห นะ โอเค โอเค มันขุดไม่ได้เลย ขุดไม่ได้เลย อ้าว อย่างนี้ก็ จี จี เลยครับผม โอเค ตกตายแล้วกัน นะ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูโซนของ นี่ไปแล้ว นี่ไปแล้ว โซนของ นี่ก็ไปแล้ว อืม โซนนี้ไปยัง ถามว่าไปยัง Hunger Game นะครับ โซนนี้ อ่า แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ Hunger Game ก็มีครับ บอกแล้ว เซิร์ฟรวมรวมมินิเกมนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็น ทินเนอร์นะครับผมมา ก็อ่านกันเอาเองนะครับผม อ่านเลยครับ อ่านเลย นี่ครับ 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 stop อ่านนะครับ ใครอยากอ่านจริงๆ นี่ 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 นออันนี้โซนอะไร โอ้โห creative creative นะครับ หนึ่ง vs หนึ่งก็มีครับ โอ้โห หนึ่ง vs หนึ่งนี่ผมชอบมากครับผมมา อันนี้ก็ PVP นะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ มาเลย มึงมาเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ผมนัก PVP ใน Android นะครับผมมา ในโทรศัพท์นั่นเองครับ ผม PVP ไม่เก่งหรอกครับ นะ จะฆ่าไอ้นี่ได้หรือเปล่า จะฆ่าได้หรือเปล่าวะ โอ้โห จี จี เลย นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะ ก็รีวิวทั่วถึงแล้วนะผมอ่ะ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กด Like นะครับผมนะ ใช่กด Share นะครับ ที่สำคัญนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ